มาให้ชมอีกแล้วนะครับ วันนี้ อันนี้วันที่ 20 นะครับ แนวทางนอยลาววันที่ 20 ผ่านไปแล้วนะครับ ก็เข้าทุกรอบนะครับ พิเศษเข้า 96 ปกติเข้า 04 VIP เข้า 06 37 อันนี้มาทุก กาชาดเข้าบนล่างนะครับ 1881 VIP ก็บนล่างเหมือนกัน อันนี้มาทุกรอบเลยนะครับ มาต่อแนวทางนอยวันที่ 21 นะครับ มาแล้ว มาให้ชมเหมือนเดิมครับ ชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับ แนวทางนอยลาววันที่ 21 จัดไปครับ วันชุดเดียวเสียวทั้งวันนะครับ ทุกลาวทุกนอย จัดไปเลยนะครับ ให้มาเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค วันที่ 21 สิงหา ไปกลับบนล่างนะครับ ชุดเดียวจัดไปครับ วันนี้วันที่ 21 ชุดเดียวเสียวทั้งวัน ตั้งแต่เช้ายันดึก จัดไปครับ ให้มาเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชควันที่ 21 นะครับ เอาคลิปนี้ให้ชมแค่นี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีตังค์ใช้เยอะๆ โชคดีครับ จัดไป จัดไป